สวัสดีครับ วันนี้ก็ ผมจะมาแนะนำตัวนะครับ ผมชื่อเด็กชายเศรษฐพิษดาวสุวรรณนะครับ ชื่อภาษาอังกฤษก็เศรษฐพิษดาวสุวรรณเหมือนเดิม เดี๋ยวเราจะเขียน title ไว้ข้างล่างตรงนี้ โอเค โอเคครับ ผมสิ่งที่ผมถนัดที่สุดน่าจะเป็น vlog กับเกมนะครับ ผมถนัดทั้งสองอย่างเลยนะครับ ก็ ชื่อเล่นผม nickname ผมชื่อปลาวาฬนะครับ ผมจะขึ้นไว้ตรงนี้เหมือนเดิมนะครับ โอเคก็ เดี๋ยวไปดูคลิปสั้นๆเกี่ยวกับ vlog เกม แล้วก็หลายๆอย่างที่ผมทำได้ ไปดูกันเลยดีกว่าครับว่ามันจะเป็นยังไง ไปกันเลย
ของผมนะครับ
ไป
นี่ก็จะเป็นประมาณนี้ แล้วก็เล่นเกมไป เรื่อยๆ แล้วเราก็ถ่ายคลิปไปโอ้แล้วก็เจอปลาแล้วด้วย โอเค เราก็จะดึงปลากลับมาเลยนะครับ โอเค ตอนนี้เรา อุ๊ย ฉลาม อือหือ ฉลาม เดี๋ยวเหยียบฉลามดีกว่าเมื่อกี้ เนี่ยฉลามแน่ จอห์น ดอลลี่ 1,280 บาท บวก512 บาท โอเคครับ เก็บไปก่อนเลย เดี๋ยวไว้ขายนะครับ ลึกกว่านี้ ขอลึกกว่านี้ โอ้ย ฉลามกิน อันนี้ฉลามอะไรเนี่ย ฉลามมันใหญ่มากเลยตัวนี้ เหมือนจะคล้ายๆเมกาโลดอน ไม่ใช่ละ เมกาโลดอนต้องตัวใหญ่กว่านี้ ตัวนี้เป็นฉลามเสือทรายนะครับ เขาบอกว่า ที่ผมวันนี้ ถ้าเราใช้ตัวนี้ เราจะสามารถจับ เป็นเหยื่อ ถ้าเราใช้ตัวนี้เป็นเหยื่อนะครับ เราสามารถจับไอตัว5ดาวพวกนี้ได้นะครับ ซึ่งเป็นไอปลาหัวแหละ หัวแข็งนะฮะ แล้วก็ปลาวาฬยูนิคอร์น แล้วก็เต่าหน้าปลาดุกนะฮะ แล้วก็ งูมังกรในน้ำมียูนิคอร์นเหมือนเดิม <laughs> อะไรเนี่ย <laughs> ไม่ใช่แล้ว โอเค เดี๋ยวเราไปจับต่อกันเลยดีกว่า ซึ่งเป็น วันนี้เราได้มาขับรถเล่นกันในลาสเวกัสนะครับ ซึ่งเป็น เมืองเล็กๆของสหรัฐอเมริกานะครับ ซึ่งเราได้เอารถ Porsche 992 มานะครับ ซึ่งเป็นไม่ใช่ 911 นะ 992 นะฮะ Porsche รุ่นเกือบจะใหม่ล่าสุดนะ เมื่อ1 ปีที่แล้วก็ออกรุ่นนี้มานะครับ ก็ Porsche ได้ออกรุ่นนี้มานะครับ นี่ก็จะเป็นรถที่ สวยงามไม่แพ้กับ Porsche รุ่นอื่นนะ ซึ่งสวยกว่านิดหน่อยด้วยนะ ใช่ไหม นี่
พร้อมไหมครับ
ไปกันเลยครับ
ถ่ายดิถ่ายดิ กลับมา แรงกว่านี้แรงกว่านี้